สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของบริษัทธอร์ออโต้นะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถ ecocar นะคะ เป็นรถ ecocar เนี่ยไซส์ใหญ่ sedan สี่ประตูนะคะ ก็เข้ามาใหม่นะคะอ๋อไม่ใช่เข้ามาใหม่สิ ก็ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าได้ปีใหม่เลขไมล์น้อย ราคาถูกและที่สำคัญผ่อนเบาๆมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ นี่สำหรับตัวรถที่อยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Nissan Almera นะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง Esportech นะคะ ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์จัดยอดเต็ม ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่ก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยมาเดี๋ยวนุ่นพาลงรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้านะ สำหรับคันนี้เนี่ยของเขานะคะก็จะเป็นตัวนะคะก่อนเปลี่ยนโฉมนั่นเองนะ แต่ว่าตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า ซึ่งการออกแบบด้านหน้านะคะ เป็นการตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้นะคะของ Nissan อยู่ตรงกลางสำหรับหมายเลขทะเบียนนะคะ สี่ ขอไข่ดชดา หกหนึ่งเจ็ด จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วย ถัดมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะสำหรับ Nissan Almera เนี่ยชุดโคมไฟนะคะจะค่อนข้างใหญ่มากๆเลยเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะมาให้ครบเลยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันสำหรับด้านล่างอันนี้จะเป็นในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะคะที่ติดตั้งจากโรงงาน ในส่วนของตรงนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว Sportech แน่นอนอยู่แล้วของเขาเนี่ยตรงรุ่นเลยก็ต้องมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นชุดแต่งแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนี่สำหรับล้อของเขาเห็นไหมคะว่าตัวนี้เนี่ยของเขาได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นของแท้จากโรงงานได้เป็นขอบ สิบห้าสำหรับตัวแม็กเองนะคะ ของแท้จากโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย และสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้มานะคะนุ่นจะทำการเปลี่ยนยางให้ทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ถัดมาในส่วนของตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะว่าซุ้มล้อเนี่ยโค้งๆเดิมๆน็อตกิฟทุกตัวยังอยู่ครบเลย ถัดมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ได้ฝาครอบสีดำสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาที่หูของกระจกมองข้าง ตัวรถมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย และสำหรับตัวกระจกทุกบานนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Nissan ติดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงานไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นวัสดุโครเมียมทั้งสี่บานเลย และเจ้าของคนเก่าก็มีการติดตั้งเบ้ารองมือเปิดนะคะ เป็นของของตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ก็เป็นตัวกันรอยนะคะ กันรอยเล็บหรือว่ารอยกุญแจไม่ให้ขีดข่วนกับสีของตัวรถนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาเนี่ยอยู่ครบ สีของตัวรถนะคะ เป็นสีดำสีเดิม ไม่มีการเปลี่ยนสีกลับสีแต่อย่างใด แล้วก็มีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ บอกเลยว่าสีเดิมแท้จากโรงงาน มีการจดบันทึกลงเล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเบนซินล้วนนะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วย มาต่อกันที่กระจกบานด้านท้ายนะคะสำหรับกระจกบานด้านท้ายเนี่ย มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีและมีในส่วนของตัวอักษรนะคะ ติดไว้ที่กระจกด้านท้ายเห็นไหมว่าบานด้านท้ายก็เป็นของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน นี่มาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์นะคะ ด้านท้ายมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม สำหรับชุดโคมไฟของเขาเนี่ย Nissan Almera นะคะ ชุดโคมไฟใหญ่ด้านหน้าไม่พอนะคะ ด้านหลังก็ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย มองเห็นระดับสายตาได้อย่างชัดเจนนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่จะเป็นรุ่นของเขา นั่นก็คือ Almera คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ และตัวอักษรฝั่งนี้นะคะ ตัว Sportech อันนี้จะเป็นรุ่นย่อยของเขานั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง สาม จุดเลยนะคะ บอกเลยว่า เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของ เซ็นเซอร์เขาก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองสำหรับตัว Sportech นะคะ ภายนอกเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ด้านหน้าจะมีในส่วนของสเกิร์ต ด้านข้างจะมีในส่วนของล้อแม็กและสเกิร์ตด้านข้างทั้งสองฝั่ง ส่วนด้านท้ายจะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายและสเกิร์ตด้านท้ายมาให้พร้อมสำหรับชุดแต่งทั้งหมดที่คุณลูกค้าได้เห็นอันนี้เป็นชุดแต่งตรงรุ่นเดิมแท้จากโรงงานเลยอ่ะต่อไปนะคะนุ่นก็จะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระซึ่งเปิดได้ทั้งสามวิธีเลยนั่นก็คือเปิดจากภายในตัวรถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายหรือว่าจะกดค้างที่กุญแจรีโมทก็ได้อ่ะอันนี้นุ่นกดค้างที่กุญแจรีโมทเห็นไหมคะว่า ตัวประตูด้านท้ายเขาก็จะปลดล็อกออกมาแบบนี้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาดูกันสำหรับภายในนะคะจะบอกว่าเป็นรถ ecocar sedan ที่มี body เนี่ยค่อนข้างใหญ่เก็บของได้เยอะมากนะคะมีถาดยางรองท้ายมาให้แล้วด้วยนะคะพร้อมใช้งานมากๆเลยส่วนรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างนะคะมียางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะเป็นอุปกรณ์สำรองที่มีไว้ติดรถนั่นเองและส่วนตัวโครงสร้างนะคะรอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยเป็นสีเดิมๆนะคะสีเสมอกันเลยเม็ดอาร์คทุกจุดยังอยู่ครบนะคะซึ่งรับประกันเรื่องโครงสร้างนะว่าตัวรถเนี่ยไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะอ่ะมาต่อกันในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะจะได้เป็นสีดำสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับทั้งสองข้างเลยนะคะซึ่งน็อตเดิมนะคะรอยซีลนะคะก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลยก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยโครงสร้างเดิมนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังนี้ก็ไม่เคยถอดแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะอ่ะอันนี้นุ่นพาเดินดูรายละเอียดรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ออปชั่นภายในกันไปเราไปดูพร้อมกัน อ่าสำหรับคันนี้นะด้วยกับตัวสปอร์ตเนาะแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องมาแบบโทนสีดำทั้งหมดเลยนะเรามาเริ่มกันตั้งแต่พวงมาลัยกันก่อนเลยสำหรับพวงมาลัยเนี่ยของเราเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้เลยนะคะตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทาแล้วก็ด้านล่างของพวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็นแบบทรงตัดแบบนี้เลยนะคะมีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองมาเข้ามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ กิโลซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นเลขไมล์แท้นะคะไม่ได้มีการเขียนหรือว่ากอไมล์แต่อย่างใดเลยเนาะ ถัดมาที่คอนโซลตรงกลางนะคะจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงและซึ่งเครื่องเสียงเนี่ยสามารถฟัง ซี ดี นะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะใช้ได้ทั้งหมดเลยระบบแอร์นะคะเป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงนะคะความเย็นตามใจชอบได้ด้วยเนาะแล้วก็มีนี่ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นี่อยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะ ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะที่เป็นในลักษณะทรงตรงแบบนี้เลยนะคะก็จับหัวเกียร์ได้แบบค่อนข้างกระชับมือนะ อ่ะสำหรับตัวเบาะของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยสำหรับตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ มีด้านข้างนะ คอยรับกับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสาร และยิ่งเป็นเบาะผ้าด้วยนะคะ นุ่นบอกเลยว่าระบายความร้อนได้แบบดีเยี่ยมกันเลยเนาะอ่ะต่อไปนะคะ เราเข้าไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าไป อ่าสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะนุ่นบอกเลยว่าโอ้โหมันแบบมันกว้างมากๆเลยเนาะภายในเขาก็เป็นแบบโทนสีดำเหมือนกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีแดง มีสายเบลให้นะคะสามเส้นก็แปลว่าออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัย ตรงกลางนะคะ สามารถดึงออกมาได้เลย จะเป็นพนักวางแขน สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยนะคะ นี่และดูด้านล่าง มีแผ่นยางรองเท้านะคะ ให้ทุกจุดเลย และดูนี่นุ่นนั่งสิ เห็นไหมว่าแบบพื้นที่ระยะห่างเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็แบบเหลือๆเลยรู้สึกแบบไม่อึดอัดแม้แต่นิดเดียวเลยอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปะเราไปดูพร้อมกัน มาเราตามมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะมาสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ เขาใช้เป็นเครื่องยนต์ Nissan นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นตัว ecocar เนาะซึ่งทางบริษัทธออโต้การันตีเรื่องโครงสร้างนะว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องและไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สสำหรับน็อตฝากระโปรงนะคะ ให้ดูชัดๆใกล้ๆไปเลยว่าตัวน็อตเนี่ยเป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับ น็อตแก้มก็สีเดิมนะคะ นี่เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คเห็นไหมคะว่าสภาพดีสมบูรณ์คานด้านหน้านะคะ ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานอยู่เลยเนาะแผ่นเพจที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คนะคะ ให้ดูใกล้ๆไปเลยว่ายังสภาพดีสมบูรณ์ไม่มีบิดผิดรูปหรือว่าเปลี่ยนแผ่นเพจมานี่เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คก็สภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มด้านขวาน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบสำหรับฝากระโปรงนะคะ ของเดิมของแท้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์ Nissan ติดไว้แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานสำหรับตัวรถนะคะ ทางบริษัทธออโต้ของเราเนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์และที่สำคัญไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถที่นุ่นมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันในคลิปนี้กับ Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง Esportech ปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจแคปหมายเลขทะเบียน ติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลย หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ก็บริษัทธออโต้ของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย พิกัดง่ายๆนะคะ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเอง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ก็ดูคลิปจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นแล้วก็ทีมงานธออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย